เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมอันนี้มาไล่ข่าวกันนิดนึงนะครับผมข่าวเมื่อวานนะฮะจริงๆก็ไม่ใช่เมื่อวานหรอกก็ ก็ ออกมาช้าไปหน่อย เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับผมว่าโลกคริปโตมีอะไรบ้างนะครับจะได้แบบเออหาหนทางลงทุนเพิ่มเติมได้นะครับผมในสิ่งที่คุณจะได้รับรู้นะครับผมจากข่าวสารที่ผมพูดถึงนะครับ เอาจริงแล้วผมใช้อีเมลในการบอกก็ทีเดียวก็ได้นะคือไม่ต้องแบบเข้าทางเว็บไซต์ก็ได้มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับบางครั้งแบบรู้สึกว่าทำอย่างนี้ก็เร็วดีนะครับผมแต่มันก็อาจจะดูแบบไม่ได้อรรถรสเท่าที่ควรนะครับ อยากจะได้แบบได้เห็นอรรถรสมากขึ้นนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเอาเอารวดเร็วไว้ก่อนเน้นเร็วเน้นเร็ว อ่า Yuga Labs นะครับผมที่อยู่คนที่ทำ Bored Ape Yacht Club นะลิงเบื่อนะครับก็นะอย่างที่ได้บอกไปนะครับคือได้รับสิทธิ์ของ CryptoPunk นะครับผลสิทธิ์อื่นๆจาก Larva Labs นะครับผม เมื่อ อ่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับแน่นอนที่สุดว่าสิ่งนี้ก็ทำให้เรารู้นะครับผมว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นได้ในโลก NFT เสมอนะครับผมและมันก็ จะเติบโตแน่ๆนะครับผม ข่าวที่เกิดขึ้นนะครับผม S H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  S S H B สี่ กำลังใช้คำว่ากำลังซื้อไม่ได้นะครับผมซื้อที่ดินนะครับผมใน The Sandbox แล้วนะครับผมและแน่นอนที่สุดว่าเขาจะทำกิจกรรมภายใน The Sandbox นะครับในตามที่เขาวางแผนเอาไว้นะครับผมซึ่งในอนาคตก็เห็นว่าน่าจะมีอะไรที่น่าสนุกมากขึ้นแน่ๆนะครับผมในส่วนนี้นะ NFT จะปรากฏใน Instagram ในไม่ช้านะครับผมถ้าคุณเห็นอ่า Twitter นะครับผมที่มีอ่า Twitter Pornhub นะครับผมที่ OnlyFans นะครับผมเออ Pornhub ยังไม่มามั้ง ในการที่ปรากฏตัวนะครับผมใน NFT มากขึ้นนะครับผมก็คิดว่า มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่พูดในการสัมภาษณ์นะครับผมที่จะบอกว่าเออการที่สามารถแสดงและสร้างโทเค็นได้เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้แน่นอนใน Instagram นะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้สำคัญอันนึงเหมือนกันนะครับผมก็คือ Microsoft และ Temasek นะครับผมได้เข้าร่วมระดมทุนครั้งใหญ่นะกับ Consensus Consensus นะ ขออภัยลิ้นพันกัน Consensys System นะครับผม บริษัทที่ก่อตั้งโดยโจลูเบนนะครับผมผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum นะครับได้ระดมทุน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านจาก Microsoft และ SoftBank นะครับและ Temasek ในปีการระดมทุนเป็นบริษัทสำหรับบริษัท เข้ารหัสนะครับ ซี เอ็น บี ซี ได้รายงานมานะครับผมหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับผมแต่ผมคิดว่า Consensus ลิ้นผมพันกันจนผมเละเทะวันนั้นเนี่ย Consensys นะครับผมเป็น อะไรที่น่าสนใจไม่น้อยอีกอันหนึ่งนะครับผม อย่างน้อยที่สุดนะครับผมเมื่อคุณอยู่ในโลกของ Cryptocurrency นะครับผมคุณก็พยายามติดตามเอาไว้บ้างนะครับผมเพราะบางอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างเติบโตขึ้นนะครับผมและเราจะได้มีการเติบโตตามครรลองของมันในอนาคตนะครับผม อันนี้ผม เคยพูดอย่างว่าเดี๋ยวผมมาพูดถึง ตัวนี้หน่อยนะครับผมในอนาคตนะแต่ อย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้นะครับผมก็คือ MetaMask นะ จะมีอะไรที่มันกว่านั้นแน่นอนนะครับ เออ ลองมาดูกันนะครับผมต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ หนึ่งในห้า portfolio นะครับผมของ Kevin O'Leary นะครับผมอยู่ในสกุลเงินดิจิตอลนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ถือว่า ดีไม่น้อยนะ เราสามารถไปดูใน ซี เอ็น บี ซี ได้นะครับผมเขาก็จะมีแบบรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะฮะเอาจริงแล้ว ซี เอ็น บี ซี มีข่าวที่ละเอียดยิบดีนะครับในสำหรับคนที่ชอบอ่านข่าวนะก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับผมในการที่คุณจะเข้ามา อ่านข่าว แนวแนวนี้นะครับผม อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับผม Spotify เริ่มจ้างงานนะครับผมกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเว็บสามนะครับผมอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราจะได้เห็นในอนาคตนะครับว่า Spotify จะการจะเจอการแข่งขันขนาดไหนนะครับ Cardano ราคาก็ ยังไม่พุ่งถึงหนึ่งดอลนะฮะ อ่าฮะอ๋อใช่ สิ่งหนึ่งที่ Metaverse นะครับผมของ The Sandbox ทำนะก็คือการประกาศนะครับผมว่า อ่า เอช เอช บี ซี เนี่ยเข้ามานะครับผมแล้วก็ Paris Hilton นะครับก็มีส่วนใน การเข้าถึงนะครับของ Sandbox มากขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงที่น่าตื่นเต้นนะครับผม ตลาดนะครับผมเด้งขึ้นมานะครับผม หลังจากเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมแน่นอนตลาดคริปโตร่วงลงและฟื้นกลับมานะครับผมในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันนะครับผมแน่นอนว่า ถ้าจากการคาดการณ์ของ CoinDesk นะครับผมที่รายงานมานะครับผมว่า บี ที ซี ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ก่อนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่เพิ่มขึ้นเพื่อทำลาย สี่หมื่นหนึ่งพัน หลังจากการประกาศนะครับผมซึ่งผมมองว่าเฟดมันก็ไม่ได้ในอนาคตเฟดอาจจะแทบจะไม่ไม่มีคุณค่าแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ติดตามเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เอ่อ Mission Reward Store ใหม่อืมอ่าฮะ อันนี้เป็นอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะครับผม ไม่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 มีความเกี่ยวข้องมันเป็นของ อืมอืมอืม แล้วก็บริษัทอ่า ApeCoin นะครับอยู่ในรายการแอปของ Crypto dot com แล้วนะครับผมแล้วก็สามารถใช้การแลกเปลี่ยนใน Crypto dot com ได้ในไม่ช้านี้นะครับผม ใช้บัตรเครดิตเดบิตได้นะครับผม แล้วก็ สามารถนะครับผม ฝาก NFT ของบริษัท F และ Mutant F ลงไปใน Crypto dot com NFT ได้เนื่องจากตอนนี้รองรับ NFT ที่ถูกสร้างและ host บน Ethereum Blockchain แล้วนะครับเอาจริงๆนะ Crypto dot com แม่งเพิ่งโดนแฮ็กไปนะครับถ้าใครเอาลงไปก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ กระเป๋าเงินของเฟดนะครับผม เงิน fiat เรียกเฟดติดปากเว้ยเงิน fiat นะครับผมของ Crypto dot com มีอ่าเป็นมากกว่าที่เห็นนะครับ เราจะแนะนำวิธีการ สองสาม วิธีนะครับที่สามารถทำได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เขา ทำขึ้นมานะครับ เป็นคู่มือฉบับสมบูรณ์สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมก็คือเติมบัตรของคุณนะครับผมในวีซ่านะครับผมแล้วก็สามารถใช้ Fiat Wallet ได้เพื่อเติมเงินนะครับผมเฉลี่ยต้นทุนดอลลาร์ของคุณสามารถใช้กลยุทธ์ในการลงทุนเพื่อซื้อคริปโตเป็นระยะระยะโดยอัตรา โดยใช้คุณสมบัติซื้อซ้ำเป็นวิธีการสะสมโทเค็นให้มากขึ้นนะครับผมก็เอาง่ายๆคือ ดี ซี เอ นะครับผมแค่นั้นเองนะครับก็คือซื้อแบบเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะก็ว่ากันไป ต่อมานะครับผมข่าว NFT Spotlight นะครับผมศิลปินสามคนนะครับสามคนที่ไหนละเอ้ยบางครั้งเนี่ยนะฉันก็โอเค ศิลปินสามมิตินะครับผมแล้วก็ช่างภาพนะดอนมูปาซี่นะครับสร้าง NFT Sci-Fi นอกโลกด้วยการบิดย้อนยุคภายใต้นามแฝงวิซวิซัววิซูดอนอ่านถูกปะวะแอนิเมชัน วน วนรอบชุดแรกของเขา Adventure in Space อ๋ออันเนี้ยเอากลมๆกลมๆได้ปล่อยออกมาเมื่อฤดูร้อนที่แล้วนะครับ ความจริงก็คือมันยากที่จะสร้างรายได้จากความคิดสร้างสรรค์ NFT ให้วิธีการใหม่ๆในการทำเช่นนี้ ได้กล่าวไว้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ อ่านบทสัมภาษณ์ได้นะครับ แต่ผมไม่อ่านขอผ่านไปนะครับผม อืม ขีดจำกัดของก๊าซนะครับ บน Ethereum นะครับผมผู้ใช้ต้องชำระค่าธรรมเนียมในการคำนวณที่เรียกว่าค่าธรรมเนียมก๊าซนะครับผมเพื่อดำเนินการต่างๆนะครับ เช่นธุรกรรมหรือฟังก์ชัน ฟังก์ชัน Smart Contract ต่างๆนะครับ ว่ากันไป การแปลเป็นภาษาไทยแล้วแม่งอ่านแล้วง่อยๆไงไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร หมายถึงจำนวนก๊าซสูงสุดที่คุณสามารถใช้ทำธุรกรรมนะครับผมสูงสุดที่เฉลี่ยต้องมีขีดจำกัดก๊าซอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะครับผมเท่านั้นนะ นี่เราไล่ข่าวมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสัปดาห์นี้ในบริษัทคริปโตนะครับผม Morgan Stanley นะครับยอมรับ Bitcoin นะครับผมอันนี้เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจนะถ้า Morgan Stanley นะครับผมธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับ โลกอันหนึ่งนะครับผมของสหรัฐนะครับเสนอลูกค้าสามารถลงทุนในกองทุน Bitcoin ธนาคารซึ่งถือครองสินทรัพย์ของลูกค้า สี่ ล้านล้านดอลลาร์นะครับกล่าวว่าการตัดสินใจ ตามความถูกความต้องการของลูกค้าในปีที่เห็นนักลงทุนหลักและนักลงทุนสถาบันสนใจ Bitcoin มากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับผมธนาคารเลือกที่จะจำกัดสิทธิ์กับให้กับลูกค้าที่มีสินทรัพย์อย่างน้อย สองล้านดอลลาร์ในบริษัทนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับผม ต่อมานิดนึงนะครับผมคริปโต ไอ อาร์ แอล ไวน์ขาวที่คมชัดจะแตกต่างออกไปเมื่อคุณมีท้องฟ้าสีครามแถบที่ตกลงด้วย jade green คริป เนี่ย โฆษณาล้วนๆนะฮะของ Crypto dot com นะครับผมผมก็มาโฆษณาให้ฟังเฉยๆนะฮะเราเอาข่าวเข้ามาแล้วก็โฆษณาให้เขาด้วยนะครับผม นี่เป็นการนำเสนอข่าวที่ดีฮะ เพราะการที่โดดเด่นนะครับผมเว็บสามอาจจะเป็นสถานที่อันตรายได้หากคุณไม่มีไม่มีความไม่มีความปลอดภัยที่เหมาะสมในทรัพย์สินของคุณนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ Snapshot นั่งลงกับแอนดรูว์โฮเวิร์ดนะครับหัวหน้าผู้บริหาร Kudelski Security นะครับผม หลายคนอาจจะไม่รู้จัก Kudelski นะครับผมซึ่งผมก็รู้จักเหมือนกันนะฮะแต่นั่นจะ ช่างมันเถอะ คำถามที่ถูกถามบ่อยนะครับผมที่ได้รับจากลูกค้าคือคุณสามารถเริ่มได้เร็วแค่ไหนเราเห็นความต้องการอย่างมากนะครับผมกับตรวจสอบความปลอดภัยและการประมวลผลนะครับผม แน่นอนว่าเขากำลังแนะนำนะครับผมเครื่องมือการให้บริการซึ่งเรามาดูกันดีกว่ามันคืออะไรนะครับ อืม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  เดี๋ยวผมค่อยมาอ่านนะครับในครั้งหน้านะครับผมเคล็ดลับความปลอดภัยระดับต้นๆของคุณคือผู้ใช้คริปโตที่มีประสบการณ์แล้วคืออะไรครับพวกเขามีประสบการณ์พวกเขารู้ว่าต้องเก็บกุญแจไว้เป็นความลับและไม่คลิกอนุญาตแบบสุ่มโดยเฉพาะจากบริการสนับสนุนนะครับผม พวกบอทนะครับผมยังไงก็ระวังไว้ด้วยนะครับผมอันนี้มีเคสหลายเคสแล้วครับโคตรอันตรายนะครับผมข่าวคริปโตเรื่องใดที่ดึงดูดสายตาคุณในสัปดาห์นี้ การประกาศระเบียบหลายพื้นที่นะครับให้ตลาด เติบโตขึ้นนะครับผมซึ่งบ่งชี้ว่าเป็นทิศทางที่ดีนะเช่นอเมริกานะครับผมประกาศเรื่องการตรวจสอบนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สิ่งสำคัญสุดท้ายที่คุณจ่ายเงินในดิจิตอลคืออะไรในฐานะองค์กรเรายังไม่ได้ชำระเงินเป็นสกุลดิจิตอลแต่เราอนุญาตให้ลูกค้าชำระเงินได้ บี ที ซี ยู เอส ดี ซี Ethereum Algo Solana และ Ada อืมอันนี้แปลกผมถือว่าแปลกใจนะว่า Ada ถูกเอามาใช้งานได้ในส่วนนี้นะครับผม ก็โดยส่วนตัวแล้ว snapshot ในส่วนของ CoinDesk นะครับผมซึ่งผมก็มองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ลิขสิทธิ์ของเขาคือ คริปโต ดอท คอม นะครับเขาบอกถึงส่วนลิขสิทธิ์ก็เถอะแต่เราแปลเป็นภาษาไทยนะครับผม นิสัยจริงๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอมสวัสดีครับ